เวฟร้อยยี่สิบห้าเครื่องห้าสี่คาบูแดดนะครับ เอกสารชุดโอนครบภาษีขาดเกินสามปี คาบูแดดนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวติดรถมีแบตนะครับ ไฟติดปกตินะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะ ไฟเลี้ยวติดครบนะครับ แต่ดัง เครื่องดีนะครับ ท่อกู่มหาชัยนะครับ เครื่องดีนะครับ คลัตช์ไม่ลื่นนะ โอเค สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรี